วันนี้นะครับกายพามาพบกับอาชีพแปลกสุดทึ่งนะครับนั่นก็คือนักล่าสมบัติสายลุยนะครับใครของหายขุมทรัพย์หายหาได้หมดนะครับทั่วประเทศแน่นอนครับทุกคนเนี่ยต้องมีของหายกันอยู่แล้วอย่างผมเนี่ยพระหายครับจนรู้สึกผิดมาถึงปัจจุบันนี้และวันนี้ครับไม่มีปัญหาเรื่องนั้นแล้วครับเพราะว่ามีคนช่วยหาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่แพทกันเลยดีกว่าครับว่าอุปกรณ์ในการหามีอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้างแล้วแกมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ของที่เรารักหายนะครับเป็นใครก็ต้องอยากได้คืนแน่นอนครับแต่บางทีแหมรู้ก็ทั้งรู้ครับว่าทำหล่นไปตรงไหนแต่ยังไงยังไงมันก็หาไม่เจอครับโดยเฉพาะถ้าหล่นหรือหายในน้ำนี่โอ้โห หมดสิทธิ์ที่จะได้คืนแต่ปัญหานี้จะหมดไปเพราะไม่น่าเชื่อครับว่าจะมีคนทำอาชีพนักงมสมบัติรับจ้างหาของหายใต้น้ำนำทีมโดยคุณแพทหรือที่รู้จักในชื่อนักล่าขุมทรัพย์สายลุยรับจ้างเดินทางไปงมหาของหายใต้น้ำทั่วราชอาณาจักรครับไม่ว่าจะใกล้หรือไกลของที่หายจะเป็นทรัพย์สินอะไรก็ตามช่วยหาให้ได้หมดและส่วนมากก็จะเจอนะครับสามารถหาของที่หายคืนให้เจ้าของได้แทบทุกเคสครับแหมและวันนี้ครับคุณกายจะพาเรามาทึ่งกับวิธีการหาของคุณแพทโดยเป็นเคสจริงนะครับที่คุณแพทรับจ้างให้มาหาแหวนนามสกุลที่หล่นหายในคลองส่งน้ำที่ตำบลวังเย็นอำเภอบางเพจังหวัดราชบุรีครับ แหวนวงเล็กๆเนี่ยครับที่หล่นไปในคลองนี้แม่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะหาเจอเราไปดูเทคนิควิธีการของคุณแพทและทีมนักล่าขุมทรัพย์ทีมนี้กันครับ
แล้วอุปกรณ์นะครับมีอะไรบ้าง
ตัวอุปกรณ์ก็จะมีเครื่องตรวจจับโลหะครับ นี่
แค่นี้เลย
แล้วก็จะมีตัวชี้เป้านะครับ
อ๋อตัวชี้เป้า
อันนี้ก็จะทำให้การทำงานง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเรา จะไปหาของ
อ๋อ
มันก็จะง่ายขึ้น
แล้วเราจะวิเคราะห์ยังไงครับว่าของที่ตกไปเนี่ยอยู่ตรงไหนเพราะว่านี่น้ำเชี่ยวมาก
ครับผม ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องถามเจ้าตัว
ครับผม
ว่าทำร่วงยังไง หรือว่าลักษณะการตกเป็นแบบไหน
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่หมู
สวัสดีครับพี่หมู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนั้นที่พี่ทำแหวนหายเนี่ย หายตรงไหนครับ ช่วงไหนครับ
ตอนที่มีคนดึงขึ้นอยู่ตรงเนี้ยครับ
อ๋อคือ
ที่หลุดจากมือ
มีคนดึงขึ้นจากน้ำแล้วก็ร่วงอยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ผมก็จะหาเริ่มจากตรงที่พี่เขา โดนดึงมือ
ครับผมโดนหนึ่งมือ
แล้วก็ ไหลตามกระแสน้ำ
ครับผม
ครับ
พี่คิดว่าไกลไหมจากการวิเคราะห์ของพี่แหวนจะไปไกลไหม
คิดว่าไกลไหม นานเท่าไหร่แล้ว
ประมาณปีกว่าแล้วครับ
ประมาณปีกว่า
โอ้ ปีกว่าแล้ว
ครับ ปีกว่านี่ ผมคิดว่าบวกกับบางทีจังหวะน้ำเชี่ยวมามาก ถ้าเกิดมันนอนอยู่มันอาจจะเคลื่อนที่ได้ตาม
ครับ
ดิน
ครับผม
ที่มันเปลี่ยนก็น่าจะประมาณ 4-5 เมตรได้
วิธีการหาของหายใต้น้ำของคุณแพทก็คือต้องใช้อุปกรณ์ในการช่วยค้นหาบวกกับการคาดคะเนความเป็นไปได้ว่าของที่กำลังจะหานั้นน่าจะอยู่ตรงไหนเพราะทิศทางการไหลของน้ำความเชี่ยวความแรงของน้ำก็มีส่วนสำคัญอย่างมากครับที่จะทำให้สิ่งของนั้นเคลื่อนที่ไปอย่างไม่มีจุดหมายรวมไปถึงสิ่งของอาจจะถูกดินตะกอนที่อยู่ใต้น้ำทับถมเอาไว้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเจ้าของจะต้องจดจำตำแหน่งที่ทำหล่นให้ได้ชัดเจนจะช่วยในการค้นหาได้ง่ายขึ้นครับบางครั้งนี่ก็ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงหรือบางเคสก็หากันเป็นวันๆกว่าจะเจอแต่ส่วนเคสการหาแหวนนามสกุลวันนี้ครับแม่จะเจอหรือไม่เราไปลุ้นกันต่อเลยครับ
ต้องบอกเลยนะว่าคลองนี้ไม่สามารถยืนและเดินได้เพราะน้ำมันเชี่ยวมาก สิ่งที่ทำได้แค่แบบลงไปปุ๊บแล้วก็ลอยตามลากมาเรื่อยๆลากมาเรื่อยๆเป็นไงกันบ้างครับพี่แพท
ตอนนี้มีเสียงครับแต่ว่ายังไม่น่าจะใช่ แหวนที่ตามหานะครับเพราะว่าเสียงมันไม่ใช่
เป็นยังไงบ้างครับพี่ ลุ้นไหมครับ
ก็อยากให้เจอครับแล้วผมก็เคยมาตามหากันเองรอจนน้ำแห้ง
ครับผม
ก็มาหาอีก2 รอบ
ครับผม
ก็ไม่เจอครับ
ก็ไม่เจอ
ครับคือมันเป็นแหวนนามสกุล
ครับผม
เราก็ไม่อยากให้นามสกุลเรามันไปตกไปหล่นอยู่ที่อื่น
ครับผม
เราก็อยากจะได้แหวนคืน
ได้แหวนคือ
และมันเป็นแหวนทองด้วยมันก็มีราคา
ประมาณได้ไหมครับว่าจะต้องใช้เวลาประมาณกี่นาทีกี่ชั่วโมงถึงจะหาเจอ
เรื่องเวลาเนี่ยไม่สามารถฟิกได้เลยครับเพราะว่ากายภาพของการตกของแต่ละชิ้นเนี่ยและด้วยพื้นที่น้ำมันไหลทำให้ผมทำงานยากขึ้นแต่ถ้าเกิดน้ำมันไม่ได้ไหลเชี่ยวแบบนี้
ครับ ครับผม ครับผม
มันก็จะ ง่ายกว่าเดิม
เจอแล้วเหรอ ถ้าใช่นี่
มันต้องมีสลัก
ต้องมีสลักอ่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อน
พี่หมูลอง
อ่ะมียังไงฮะ
มันต้องมีนามสกุลอยู่ครับ
เอ๊ยังไม่ใช่เจอแหวนแล้วนะครับที่ตกใจกันเมื่อกี้นะฮะแต่ยังไม่ใช่แหวนที่เจ้าของตามหานะฮะนี่คือแหวนพระพิฆเนศนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ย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  ใช่ไหมฮะ พี่หมูนามสกุลอะไรครับ
อยู่ชัยกิจครับ
อยู่ชัยกิจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และแหวนที่พี่แพทเจอนะครับนี่ครับ เจอแล้วครับพี่หมู
ครับ
นี่1 ปีเต็มที่พี่หมูไม่ได้เจอแหวนวงนี้นะฮะ
ก็ดีใจอะครับเพราะว่าของที่มันหายไปตั้งนานแล้วมันได้กลับมา
ครับผม
แล้วมันก็ยังอยู่สมบูรณ์ดีด้วย
โอ้โห
ไม่มีตะไคร่ไม่มีอะไรด้วย
และเมื่อกี้นะครับก็ได้เห็นฝีมือความสามารถของพี่แพทไปแล้วนะครับและพี่แพทยังบอกอีกว่าถ้าของเนี่ยตกใหม่ๆสามารถหาเจอได้ภายใน5นาที
ครับผมใช่ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมมี challenge ให้พี่แพทนะครับ
ครับ
นั่นก็คือหาแหวนวงนี้ และก็สร้อยเส้นนี้ครับแต่จะไม่ให้พี่แพทดูให้พี่แพทมองกล้องก่อนเดี๋ยวผมจะวิ่งไปตรงกลางสะพานนู้นแล้วก็โยนมา
ครับ ได้ครับ โอเค
โอเค
สนุกเลยทีครับงานนี้ครับแม่คุณกายโชว์ป๋าใจปั้มอยากทดสอบความเก่งของทีมคุณแพทครับด้วยการเดิมพันด้วยสร้อยคอทองคำ1เส้นกับแหวนทองอีก1วงครับ <laughs> ว้าวซึ่งคุณกายจะโยนลงไปในคลองกันสดๆโดยที่คุณแพทจะไม่เห็นตำแหน่งที่คุณกายโยนลงน้ำครับแต่คุณกายจะแค่ชี้จุดคร่าวๆเท่านั้น
เมื่อกี้นะพี่แพทที่ผมโยนไปเนี่ย
ครับ
มีตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนู้น
ตรงนู้น
ประมาณ
ถึง
บริเวณประมาณตรงนี้
หญ้าไหม
ใกล้ๆออกมาประมาณเมตรหนึ่ง
ใกล้ๆหญ้า ครับ
ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยใช้เวลาประมาณกี่นาทีพี่แพท
3 นาที
3 นาทีเองเหรอ
ครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
5 4 3 2 1ไปกับพี่แพทจับเวลาแล้วทีมงาน แล้วคือน้ำเชี่ยวนะผมบอกเลยไม่ได้ง่ายนะครับผมเคยว่ายตอนเด็กๆเนี่ยผมลงตรงนี้นะครับไปโผล่ตรงนู้นนั่นเรียบร้อยแล้วกี่วิครับ50 วิเจอชิ้นแรกนะครับเจอแหวนแล้วนะครับชิ้นต่อไปเดี๋ยวเป็นสร้อย เจอแล้วครับ แหวนวงเดิมนะครับกับสร้อยเส้นเดิมนะครับใช้เวลาไปทั้งหมด1 นาที 18 วินาทีเองโอ้โหสุดยอดมากๆ
ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าเพียงเวลาไม่กี่อึดใจครับคุณแพทก็สามารถหาได้ครบครับทั้งแหวนทั้งสร้อยคอแต่แหม จะลุ้นกว่านี้ถ้าคุณกายใช้ของจริงนะครับที่เห็นนี่มันทองปลอมนะครับแหมเราเอามาทดสอบกันแต่คุณแพทบอกว่าเคสที่ไปรับจ้างหาบางทีก็ไม่ใช่ทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงมากมายครับแต่ว่ามีคุณค่าต่อจิตใจของเจ้าของไม่ว่าจะเป็นอะไรของประเภทไหนถ้ารับจ้างแล้วจะตั้งใจหาอย่างดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นแหวนเพชรหรือแหวนทองเหลืองก็ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่อเจ้าของไม่ด้อยไปกว่ากันถ้าได้คืนมาเจ้าของก็ดีใจครับคนที่หาเจออย่างพวกเราก็มีความสุขอีกแล้วครับ
พี่แพทครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นในการหาของเนี่ย
ครับ
ในการล่าสมบัติเนี่ยครับ
ครับ
เริ่มมาได้ยังไงครับ
เริ่มมาด้วยความบังเอิญพอดีผมชอบตกปลาแล้วตะกั่วเนี่ย ที่ตกปลาเนี่ยมันชอบขาดบ่อยๆผมก็เลยสั่งซื้อเครื่องเองมาจากต่างประเทศ
เพื่องมหาตะกั่วลูกนี้นะฮะ
เพื่อมาหาตะกั่วเวลาเราทำขาด
ครับผม
เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อบ่อยๆพอหาตะกั่วแล้วมันก็เจอของอย่างอื่นด้วย
อ๋อเจอของอย่างอื่นครับ
ใช่เจอเหรียญเจอพระเจอทองหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ตกปลาก็
ครับผม
มาหาเพื่อความสนุกครับแล้วก็หามาเรื่อยๆเรื่อยๆคราวนี้ก็มีเคสที่แบบคนที่เขาทำของหาย
ครับผม
เขาก็ติดต่อมา
ครับผม
ผมก็เลยไปหาให้เขาคนที่ เขาทำของหายเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีอีกเยอะมากที่เขายังไม่รู้ช่องทางการติดต่อแล้วก็
ครับผม ครับผม
ช่องทางที่จะได้ของกลับคืน
อ่า
ค่ะ ผมก็อยากจะมาทำตรงนี้เพื่อที่จะให้คนที่เขาทำของหายได้ของกลับคืน
อ๋อราคาในการแบบให้บริการเนี่ยราคาเป็นยังไงครับ
ประเมินจากความยาก
ความยาก
อย่างบางทีน้ำไหลน้ำเชี่ยวน้ำลึกต้องใช้แท้งดำน้ำไหม
ครับผม อ่า อ่าครับ
บางงานถ้ามันไม่ได้ยากอะไรมากก็ 3,000 5,000
แล้วอย่างเคสพี่หมูวันนี้ครับ
ครับ
ลองประมาณราคาได้ไหมครับว่าประมาณเท่าไหร่
ประมาณราคาของพี่หมูเนี่ยคือผมก็ ตีไว้ 5,000
นับเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าทึ่งครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีคนทำครับเป็นอาชีพที่สร้างความสุขให้กับคนที่ได้ของคืนเอาเป็นว่าใครที่มีของรักของหวงของสำคัญหล่นหายไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนนาฬิกาพระเครื่องโทรศัพท์หรืออะไรก็ตามครับหากสามารถบอกพิกัดคร่าวๆที่ทำหายได้ก็จะสามารถจ้างวานให้พี่แพทและทีมนักล่าขุมทรัพย์หาของหายใต้น้ำไปช่วยได้เขารับจ้างเดินสายไปทั่วราชอาณาจักรส่วนค่าตอบแทนขึ้นอยู่กับความยากง่ายและระยะทางครับแต่รับรองครับว่าราคาเป็นกันเองและคุ้มค่ากับสิ่งของที่หายไปเมื่อเราได้คืนมาอย่างแน่นอนครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่แพทมากๆเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็
ครับ
ให้ผมมาเห็นแบบการทำงานของพี่
ยินดีครับ
ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมแน่นอนนะครับผมและนี่แหละครับพี่แพทนักงมสมบัติใต้น้ำคนไทยน่าทึ่ง
ครับ